ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามีต้องบอกว่าผลงานเด็ดๆดีกว่านะครับจาก ลูกค้าเก่าสวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ ตั้งแต่ทางกับผมมาเนี่ยเกือบ10 คันแล้วเนี่ย
เกือบ10 คันแล้วครับเกือบ 10
เกือบ 10 คันแล้วยังไม่เคยเห็นหน้าตาเนี่ยครับนี่วันนี้ผมชวนออกมาออกวิดีโอกับผมเลยนะฮะ ก็รถพี่หนุ่มเองเลยวันนี้ โจทย์คันนี้เป็นไงพี่
เราต้องการสีที่มันดูแล้วมันไม่เหมือนใคร แล้วมันเข้ากับตัวรถ
คือเอาง่ายๆประเด็นเลยพี่หนุ่มอะอย่างเดียวเลยถามว่าผมมาทำได้ไหม
อ่าเราต้องการว่าแบบเนี้ยทำได้ไหม
เอาโจทย์ เอารูปมาแล้วถามว่าทำได้ไหม เราก็เป็นคนที่ว่าอยากได้อยากลองอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น
<laughs>
สไตล์รถอาจารย์เลยดีกว่านะครับเพราะว่า ตั้งแต่ผมเห็นมาเนี่ยนะอันนี้ผมไม่ ได้บอกว่าใครทำก่อนหรือใครทำหลัง ตั้งแต่ผมเห็นมา ตั้งแต่ผมทำงานมาผมเพิ่งเคยเห็นคันแรกแล้วผมทำคันแรกดีกว่านะใช้คำว่าทำคันแรกดีกว่าอาจจะคนในประเทศเราอาจจะมีแล้วหรืออะไรเนี้ยแต่เราเพิ่งเคยทำแดงแก้วแล้วก็เคลือบด้าน เป็นคันแรกดีกว่านะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่หนุ่มแล้วก็พี่เตยนะฮะชื่นชอบผลงานเรามาตลอดเดี๋ยววันนี้เรามา บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้งานสำหรับรถเคลือบด้านนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับ พี่หนุ่มในความรู้สึกของพี่เนี่ยทีแรกเนี่ยพี่มองว่าด้านเนี่ยจับมันจะสากไหม
ความรู้สึกผมว่ามันน่าจะสางมันน่าจะสางนิดนึง แล้วสีมันก็ไม่น่าจะนวลขนาดนี้ที่เห็นนี่ถือว่าเกินคาดเกินที่ผมคำนวณไว้ทีแรกก็มันจะต้องเป็นแบบนี้
ก็เดี๋ยวพี่หนุ่มยังไม่ได้สัมผัสเลยดีกว่ามายืนมองรถอย่างเดียวเลยนะฮะยังไม่ได้สัมผัสเดี๋ยววันนี้ให้พี่หนุ่มมาสัมผัส นี่ ไม่เคยมีอู่ไหนใช้เจ้าของเช็ดรถครับนี่
<laughs>
เดี๋ยวดูเป็นแบบอย่างครับผมใช้เจ้าของเช็ดรถนะ
คือ
เจ้าของรถเช็ดรถเลยครับ
ผมเป็นคนล้างรถเช็ดรถเองอยู่แล้วโดยปัจจุบันรถผมล้างค่อนข้างบ่อยผมจะรู้เนี่ยผมลูบมาเนี่ยมันเหมือนความรู้สึกเดิมที่เหมือนตอนสีมันยังเงาอยู่ มันผมว่า มันได้แล้วมัน
ใช้งานยากไหมพี่ถ้าพี่มองแล้วว่า สำหรับรถลูกค้าที่จะเคลือบด้านอย่างเงี้ยใช้งานยากไหม
ผม คือผมว่ามันไม่น่าจะเป็นห่วงเรื่องว่าเงาหรือไม่เงาแหละ
อ๋อ
เราเป็นห่วงแค่ว่า
ความสะอาด
ให้สีมันดูสะอาดก็พอเราไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะเงาหรือว่ามันจะด้านมันจะตากแดดมันจะแลกเกอร์มันจะเป็นอะไรไหมเราไม่ต้องห่วงตรงนั้นแหละ
นี่แหละ
การ maintenance มันจะง่ายขึ้น
นี่นะครับต้อง
มันจะง่ายขึ้น
สำหรับคนที่ถามว่าแลกเกอร์ด้านดูแลยากไหมแล้วมันจะลื่นมือมันจะสากมือมันจะอะไรไหมนี่อันนี้เสียงจากลูกค้าไม่เคยมีใครใช้ลูกค้าเช็ดรถครับไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยจริง
พี่หนุ่มอยู่ศูนย์มิซู
ใช่ครับมิซูบิชิครับ
พี่หนุ่มที่
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครไปติดต่อพี่หนุ่มได้นะครับแล้วก็อันเนี้ย เราไม่เคยใช้ลูกค้าเช็ดรถครับวันนี้พี่หนุ่มเช็ดให้ดูหน่อยพี่ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า ให้ผมเช็ดทั้งคันเลยไหมครับ
เอาแค่ฝากระโปรงพอพี่
<laughs> คือความรู้สึกผมว่ามันเหมือนเดิมอ่ะคือผมเป็นคนเช็ดรถเองอยู่แล้วผมว่ามันความลื่นมันเหมือนเดิมแล้วเราไม่ต้องไปเน้นด้วยน้ำยาว่ามันจะต้องเงา
อ่า
ไม่ต้องน้ำยาดีไม่ต้องน้ำยาคือไม่ต้องสนใจเรื่องตรงนั้นเลย
ใช่
ผมว่ามันดูแลง่ายกว่า
ก็อันนี้เดี๋ยวขอผ้าดีกว่าเดี๋ยวจะแลดูไม่ดี
ง่ายกว่า
นะครับก็วันนี้นะครับใครอยากชมคันนี้นะครับตัวเป็นๆไปชมได้ที่ ศูนย์มิตซูบิชิสมุทรสาครจอดอยู่หน้าศูนย์แน่นอน
ครับ
นะครับจอดอยู่หน้าศูนย์นะ
ครับ จอดอยู่หน้าศูนย์ครับอยู่หน้าศูนย์
ไปดูอย่าไปกรีดนะครับผมไม่อยากทำแล้ว
<laughs>
<laughs> นะครับติดต่อพี่หนุ่มได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณวันนี้ขอขอบคุณพี่หนุ่มนะครับแล้วก็เตยนะครับเจ้าของรถนะก็
ครับครับ ครับ
ไว้วางใจผลงาน JAAF มาโดยตลอดนะครับเป็น10คันแล้วดีกว่าตั้งแต่
ไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาตรวจงานทุกอย่างไว้ใจได้โดยคุณภาพจริงๆผมมั่นใจ
อาจจะเลทวันสองวันแต่ก็รับได้เนาะ
นิดนึงนิดนึงเจ้าของอู่กลับเร็วครึ่งวันไม่มาทำงานอะไรเนี่ย
จะไม่ใช่ประมาณนั้นครับผมว่าหมกมุ่นอยู่การทำงานครับ
<laughs> อ่า แต่ไว้ใจได้งานที่นี่ไม่ต้องตรวจไม่ต้องอะไรคือไว้ใจได้เอารถมาทิ้งแล้วก็มารับไปเลย ไม่ต้องมาเช็คไม่ต้องมาตรวจงานกันผมค่อนข้างไว้ใจ100%
นี่ขนาดผมไม่ได้โทรแจ้งนะครับแต่แค่บอกคร่าวๆประมาณนี้แล้วเมื่อกี้ไลน์ไปบอกว่ารถเสร็จนะครับมารับอยู่ดีโผล่แวบมาแล้วเนี่ย <laughs> โอเคนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า <laughs> ได้ครับได้ครับครับ